เวลาเราไปซื้อเพชรที่ร้านเพชรเนี่ยทุกคนสงสัยกันไหมคะว่าบางครั้งนะคะพี่ๆพนักงานเนี่ยเขาก็จะแจ้งหน่วยเป็นกะรัตแล้วก็สตางค์ร่วมกันเลยสงสัยไหมเอ่ยว่ามันต่างกันยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาแยกหน่วยระหว่างสตางค์แล้วก็กะรัตให้ทำความเข้าใจง่ายๆกันเลยค่ะวิธีการแยกความแตกต่างก็ง่ายมากๆเลยค่ะเพชร1กะรัตจะเท่ากับ200มิลลิกรัมหรือ 0.2 กรัมนั่นเองแต่ถ้าหากว่าเราตีหน่วยสตางค์เป็นมิลลิกรัม1สตางค์จะเท่ากับเพียงแค่2มิลลิกรัมเท่านั้นเองค่ะพอทุกครั้งที่เราไปร้านพี่ๆพนักงานก็จะชั่งหน่วยเป็นมิลลิกรัมค่ะแล้วก็มาแจ้งเราเป็นหน่วยสตางค์หรือว่าหน่วยกะรัตนั่นเอง รอบหน้าทางออโรรามีทริคอะไรมาฝากก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ